เจริญพร วันนี้มีคำถามจากคุณโยมท่านหนึ่งมาว่า การที่ผู้ให้กำเนิด ต้องการให้เราเกิดมาเพื่อเป็นเครื่องมือหากิน เช่น ต้องการให้ลูกสาวเป็นภรรยาน้อยตำรวจ หรือพอลูกเกิดมาไม่ให้ความรัก แต่กลับให้ทำงานอย่างกดขี่เมื่อเริ่มทำงานได้ ด่าว่าลูกเพราะแค่ทำงานช้าไม่ได้ดั่งใจ กรณีนี้เราจะนับว่าคนกลุ่มนี้ เป็นผู้มีพระคุณได้หรือไม่ครับ ให้มองเรื่องนี้เป็นสองส่วนนะคุณโยม ถ้าในแง่มุมของลูกแล้วล่ะก็ พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดยังไงก็มีพระคุณล้นฟ้า บางคนบอกเอ๊ะบางทีถ้าเกิดเกิดมาแล้วไม่ได้เลี้ยงเลยนี่มีพระคุณเหรอแม้กระนั้นก็ยังมี เพราะ ทำเป็นต้นแบบทางกายให้เราเองได้ กายมนุษย์นี้มา ต่อให้พ่อแม่ให้กำเนิดแล้วไม่ได้เคยเลี้ยงเลยนะถ้าเกิดลูกไปฆ่าพ่อฆ่าแม่เข้าก็เป็นอนันตริยกรรมเป็นกรรมที่หนักที่สุดเลยเหมือนกันเหมือนกับฆ่าพระอรหันต์เลยนะ เพราะท่านเป็นผู้ให้ต้นแบบทางกาย ไม่มีท่านเนี่ยเราไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์หรอก เพราะอาศัยท่านเราจึงได้เกิดเป็นมนุษย์ บางคนคิดว่าเราไม่อาศัยท่านเราไปอาศัยคนอื่นก็ได้ จะไปอาศัยใครก็ต้องอาศัยทั้งนั้นแหละอาศัยใครคนนั้นคือผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่ของเรา เพราะทำให้เราเองได้เกิดเป็นมนุษย์ซึ่งเป็นรูปแบบร่างกายที่เหมาะแก่การทำความดีมากที่สุด ลองนึกดูสิถ้าเราไปเข้าท้องของสุนัขของหมูช้างกวางเก้งเป็นไงเอ่ยออกมาปั๊บร้องเอ๋งๆเนี่ย ต่อให้คิดจะทำความดีจำกัดเลยนะทำได้ไม่เท่ามนุษย์หรอก เพราะฉะนั้นเนี่ยบุญคุณตรงนี้ก็ล้นฟ้าแล้ว คราวนี้มาดูว่าแล้วในแง่ของพ่อแม่เป็นยังไง เราให้กำเนิดลูกมาต้องมีความรับผิดชอบดูแลเขาให้ดีทั้งเลี้ยงดูอบรมไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าให้กำเนิดเพราะสิ่งที่เราเองทำเอาไว้เนี่ย มันจะมีผลต่อตัวเราเองต่อไปข้างหน้าทั้งสิ้น เรามีลูกแล้ว ดูแลลูกไม่ดี รังแกลูกเนี่ยต่อไปเราเองพบต่อไปจะเจออย่างนั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ดีที่สุดเถอะทั้งสองฝ่ายต่างทำหน้าที่ตัวเองอย่างสมบูรณ์อย่างนี้ความอบอุ่นและสงบสุขของครอบครัวก็จะบังเกิดขึ้น เจริญพร